เอามึงนี่แหละมาดิ <laughs> โอ้
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
เปิดก่อนด้วย
อ่า แล้ว
อ๋อ อ๋อ stream อยู่บน Twitch นะโบ เข้ามาพูดคุยกันได้นะ
โอ้โหไอ้ที่โดนดึกดู
ยิงไงนั่นให้หน่อย
ข้างบนนี้ฮันโซอ่ะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ฮันโซบนฮันโซบนนี้ฮันโซบนนี้ฮันโซบนนี้
สวย
เฮ้ยตายเหอะ
ตายตายตาย
โซโดดลงมา
อุ้ยได้ค่าได้ไหมไม่ได้ค่าเสียใจจัง
เอาไปกัน
คอมโบคอมจอย มันคอมโบคอมจ้าจู
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้นะ เออไอ้นั้นไม่ให้ไปไปให้ไป
โดนย
เออสุดยอดฮิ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 
โอ้ตาย สวย
ำเฮ้ยไม่โดนวัชชั่น
กำลังวิ่งไปหาครับแต่กูอยู่ไหนเนี่ย
มาชั้นตาย
เฮ้ยจะตายจะตายไม่นะ
ตายตายตาย
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ไปด้วย
ตาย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 
หิวแล้วหิวแล้ว
sniper เฮ้ยโอ้โหหัวแตก
sniper เกือบแตก เฮ้ยหมอ
โซล่าโซล่า
เฮ้ยใครเหยียบหัว
เดี๋ยวไม่ตาย
ไอโซล่าซิ่ง ไบโซล่าขึ้นมาก่อน
โอ้ยโอ้ยไม่เก่าแล้ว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 ครับ อ่ะแล้วไม่มีใครอยู่
เบเบ
เออก็ดีเหมือนกัน
สกิสกิรุ่มแบบ โอ้โห
โอ้
โอ้โหกูไม่เห็นว่ามันมีอันติบอล ชิบหายแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย แล้วอูติมาเบ
อุ้ยโห
ไม่มาละ
โอ้
อุ้ยพี่บายโอ้ เดี๋ยวเล่นนี่แมงมุมลายตัวนั้นให้
masterpiece นี่มัน masterpiece
เดี๋ยวเล่นแมงมุมลายตัวนั้นให้
อ่า
Those cute little rabbits.
อืม อืม
ไอ้นั้น
อืม
ไม่ได้จะดันเมื่อกี้จะดู
ไป
ไม่เล่นแล้ว
ไรฮาร์ด
ว้าย
เอา
ไรฮาร์ดมันมั่วเนี่ย
มารับ
เกือบตายเลยครับ สวย เอาหลับ หลับนะหนู
อุ้ย
ไอ้
เอามันโดนกูได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยสอยนก เออ ไซส์โลครึ่ง เอ้ยสวย
มีทุกอันติเลยเดี๋ยวเปิดให้ก่อนก็ได้
อุ้ยโอ้โห
เปิดก่อนด้วย
ไปตายหมดแล้วมั้ง
มันมีเลือดอะ
เหมือนแล้วเราก็ตายเหรอ
เพื่อ โอ้ดิ้งดิ้ง
เมอร์ซี่จะตายเมอร์ซี่จะตาย
โอ้ตายตาย
โอ้โหมันไม่ตายทีเดียว
เฮ้ยลงอยู่ข้างล่างโอ้โหตายตายตาย
สวยสวย
ตัวอะไรตายไม่รู้ โอ้ตายไปอีก โอ้
โอ้
อุ้ยทีเดียวเชี่ยเดี๋ยวอันตีจะมาแล้วน่าจะได้ปล่อยอันตี
เฮ้ย
โอ้
อุ้ยเฮ้ยโคตรโหด
เฮ้ยสวย
ดีว่าจะตายอะคุณแตกไปละ
โดน
สมควรโดนนะไอ้เหี้ย
ตายอ่ะ เอ้ยพี่พอยหน่อย
เกนจีหนึ่งเกนจีหนึ่ง
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
สวย
ไอ้บอยชุบสวย
อ้าย
ไอ้เหี้ยไม่สนใจสัตว์ตายซะ
ถ้ายิงไม่โดน
โอ้ยฉันต้องการฮิว เพื่อน เฮ้ยฮันโซมันเดือดแล้ววะ
แน่นอนเก็บทุกตัวเลยใช่ปะ
No one can hide from my sight. Out with the old.
อ๋อ
Une mort magnifique.
อ๋อ เสียดายเสียดาย เอามึงนี่แหละมาดิ <laughs> อ้าวเพื่อนตายหมดแล้ว แองเจล่าเกือบตายนะ อย่างนี้ตายได้เลยนะอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า <laughs> ยังรอด กลับมาเล่น วู้ ตาย
Debt unpaid. I know you're
ยากไอ้น้อง เฮ้ย ไม่ยากแล้ว เพื่อ
I enjoy a good roast.
ใคร นี่แน่จะอันเตียไอ้หนุ่ม กลับตายนะ เอาให้หน่อยได้ไหม โอเคเอาเองใช่ฟิน ไปเลยบ๊อบ แก้ตัวเฮ้ยไม่ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้บ๊อบก็ตกงานหมดดิ โอ้โหโอ้โห กูจะตายสวยครับ โอ้ เข้าหัวด้วย
残されてしまうような平日の昼前。